Hi ค่ะทุกคนกวากวานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Central East View นะคะ เดี๋ยววันนี้ทางเรานะคะ จะมาต่อขนตานะคะ อันนี้คือ before นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ ClairebySLC เนาะซึ่งวันนี้เราก็จะเลือกเขาแบบเซ็กซี่นะคะ เพราะว่าตาของเราจะเซ็กซี่ไปเที่ยวหลีเป๊ะนะจ๊ะ วันนี้เราตื่นสายใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ต้องแต่งหน้าขนตาเราก็มี มันก็ดูมีอะไรแล้วจริงๆ เรายังไม่เห็นขนตาร่วงเลย ขนตาดีมากนะคะ กิจกรรมดำน้ำที่เราไปมันค่อนข้าง extreme เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปอะค่ะ เราจะไม่ชอบแต่งหน้าเลย การที่เรามีขนตาบนหน้าคือแบบมันเลิศมาก เพราะว่า เวลาถ่ายรูปใต้น้ำหรือถ่ายรูปอะไรมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ น้องเขายังอยู่กับเราจริง ๆ แล้วน้องเขาไม่หลุดเลยเนาะ ใช้ชีวิตง่ายมากนะคะ